ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักอะค่ะ
รู้
คิดว่าบ้านสารินเป็นยังไงครับ
ก็น่าจะสะดวกโอโถงดีอยู่นะ
เป็นบ้านจัดสรร
ก็โอเคก็คือมันดูภูมิฐาน
ก็เป็น
เป็นหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้าน
ก็ดีอยู่ก็กะว่าจะไปเอาอยู่สักหลัง
มันมันหลายโครงการนะครับพี่
เขามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่าง
ดังโครงการนี้อ่ะหมู่บ้านสารินเนี่ย
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำต่างหาก
ก็ดี
ก็น่าอยู่
ก็น่าอยู่ค่ะแพง
ก็น่าจะแพง
ก็ไม่ถือว่าแพงครับเพราะว่ามันมีรั้วมีอะไรด้วย
ก็ทั่วๆไปราคาก็ไม่แพง
มันก็ประมาณนี้อะเนาะ
ก็สมัยนี้ก็ราคาพอประมาณนะคะก็คนสามารถซื้อได้
นิชาลีโลดอนันตพรนะคะ เป็นสมาชิกในหมู่บ้านสารินเก้านะคะก่อนก่อนที่จะมาซื้อหมู่บ้านตรงนี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะหาบ้านที่ มีทำเลนะคะคือหนึ่งปลอดภัยนะคะ แล้วก็ ไม่จุนจ้าน การเป็นส่วนตัวมุมมองหลายๆอย่าง ของเพื่อนบ้านนะคะ คือก็เลยหาหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตเราบั้นปลายนะคะว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ อยู่ในบ้านที่ปลอดภัย แล้วก็ มีคุณค่าในการอยู่อาศัยนะคะก็เลยมองเห็นว่า บ้านสารินเก้าเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ คือคือดูจากคำว่าสารินนะคะก็ก็เชื่อมั่นในบริษัทเขาระดับหนึ่งนะคะในการซื้อบ้านเพราะว่า บ้านสารินเนี่ยไม่ว่าจะสร้างออกมากี่โครงการนะคะกี่ กี่หลังคาหรือ หลายๆเวอร์ชั่นนะคะหลายๆรูปแบบก็มีความรู้สึกว่าการตลาดหรือว่าการดูแลความเอาใจใส่ในในบรรดา สมาชิกในหมู่บ้านที่เป็นเครือข่ายของบ้านสารินนะคะก็รู้สึกว่าทางบริษัทเนี่ยให้ความเอาใจใส่ออกจากบ้านเนี่ยก็เจอสิ่งที่อำนวยความสะดวกหลายอย่าง ก็เลยก็เลยตัดสินใจมามาซื้อแล้วมาจับจองที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยของตัวเองแล้วก็ลูกหลังจากเกษียณนะคะหลังจากเกษียณในชีวิตการทำงาน
สวัสดีครับผมโอ๊คนะครับทำงานอยู่ที่ราชภัฏอุบลราชธานีครับผมผมเลือกซื้อบ้านนะครับที่สารินนะครับเพราะว่าผมมีความต้องการที่จะขยับขยับขยายบ้านนะครับจากหลังที่ ที่มีอยู่ชั้นเดียวเนี่ยเป็นสองชั้นนะครับก็เลยตะเวนหาหลายๆโครงการเลยนะครับแต่ว่าก็ มาดูที่สารินแล้วมีความรู้สึกที่ประทับใจมากครับ ก็เลยเลือกที่นี่ครับผม พอเรามาอยู่บ้านหลังใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นครับ ก็ ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ห้องครัวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็แบ่งแยก ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาเห็นในโครงการนะครับ เราก็มาดูที่ส่วนกลางกันเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ ออกกำลังกายด้วยนะครับ ว่าจะตอบโจทย์กับตัวผมเองได้ไหม ก็มาเห็นสระว่ายน้ำนะครับ ก็ ก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราเราชอบตรงนี้นะครับแล้วพอไปเห็นสวนสาธารณะด้วยก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเราน่าจะใช้เวลาว่างกับครอบครัวได้อย่างเต็มที่เลยครับผม